ดีเจมะตูมโต้ปล่อยข่าวแต้วคบไฮโซณัยหวั่นคนเข้าใจผิด ลั่นไม่เคยขายข่าวเพื่อน กำลังเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลอย่างมากครับสำหรับประเด็นความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาว อย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์ กับนักธุรกิจหนุ่มอย่างไฮโซณัย ปนัยพรประภาครับ หลังจากที่พิธีกรคนดังอย่างมดดำคชาภานั้น หลุดปากพูดว่าฝ่ายชายเป็นคนรักเก่าของวุ้นเส้นวิริฒิพา ทำให้หลายคนนะครับสงสัยว่ามดดำรู้เรื่องนี้จากใครพร้อมกับพุ่งเป้าไปที่วุ้นเส้น ซึ่งมดดำเองนั้นครับก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้จากปากวุ้นเส้น ล่าสุดนั้นครับดีเจมะตูมเตชินนั้นซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแต้วก็งานเข้าด้วยอีกคน หลังมีสื่อหนึ่งครับนำเสนอข่าวว่าดีเจมะตูมนั้นเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของนางเอกสาวในครั้งนี้ด้วย งานนี้ครับจึงทำให้ดีเจมะตูมนั้นออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ชี้แจงทันทีว่าตนไม่ได้ปล่อยข่าวและไม่เคยคุยกับมดดำเรื่องแต้ว ยืนยันว่าไม่เคยขายข่าวเพื่อน และอยากให้แก้ข่าวด่วนเพราะกลัวคนเข้าใจผิดว่าตนเป็นคนหลุดเรื่องนี้ทั้งหมดเพราะไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นโพสต์ข้อความของดีเจมะตูมเตชินครับที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ